สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบเพาะกับเบ้าหมีส่องสายๆพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่าเปลี่ยนจากอากาศร้อน สองมื้อทั้งร้อนทั้งแดดมื้อนี้เพราะว่าหนาวลมอีกแล้วลมแฮงก็แฮงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ห้างก็สิบโมงกว่าเพราะว่ากำลังเตรียม อาหารการกิน กินข้าวกันแล้วว่าซั่นโอ้ยคือมากินแต่เช้าแท้ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านในพี่น้องมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเตรียมงาน ก่อนสิไปเบิ่งอันด้านในบ่มีสิพาไปเบิ่ง รถแห่ผ้าป่าของอำมาลาเพิ่นพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นรถแห่ผ้าป่า แห่ผ้าป่าเข้าวัดพี่น้องจ๋าเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อแห่ผ้าป่ามื้อนี้เป็นมื้อตั้งแล้วก็ห่อ เอ่อเตรียมงานแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มขนมพี่น้องอันนี้สีมือเจ้พอลล่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นนั่นเก่งเรื่อง การประดับตกแต่งงานอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นรถ ผ้าป่าอำมาลาเพราะอำมาลาบ่มีรถวิโก้รถใหญ่คือเขาเจ้า ก็เลยต้องใส่รถอีแต๊กหรือว่ารถไถนาเลยพี่น้องเป็นรถแห่ผ้าป่า ตอนนี้กำลัง สลมุนกินข้าวกันอยู่ เดี๋ยวบ่มีสิพาไปเบิ่งด้านในพี่น้อง อันโซนนี้แม่นโซนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเตรียมกองบุญแล้วก็เตรียม งาน กำลังกินอาหารการกินอยู่ กำลังกินข้าวพี่น้อง ฮัลโหลสวัสดีคุณยาย
สบายดี
พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่เจแหล่พี่น้องใส่เสื้อนี่
เห็นสองเถื่อ
ปกติบ่ค่อยออกมาให้มาหน้าดอก
เที่ยวเที่ยวเถื่อ บัดนี้จะได้เที่ยวบ่
อ้าว มื้อแลงสินอนนี่ละวะ
โดยโดยโดย งาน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  โดย
ด้านไหนเอาคือบ่กินข้าวป้า
แล้วข้างนอกแล้ว
บ่ทันได้อยากกินแล้วก็มา
ห่างกับสิบโมงเนาะ เดี๋ยวตอนอัน บ่ายๆยังกินไหม เมนูผู้เฒ่าบ่มีว่าสิผัดหมี่พี่น้องสู่ผู้เฒ่ากิน
ชื่อยังว่าชื่อ
ในยังกินตำบักหุ่ง ปิ้งหมูแกงอิหยังนะ
แกงไก่
แกงไก่ อันนี้เมนูเบาๆถ้าสิเป็นนักแน่ก็ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นเนาะ ถ้าสิมีการกินอะไรก็สิเป็นมื้ออื่น อันนี้จะเป็นกองบุญ อำมาลาเพิ่นเฮ็ดกับคุณพ่อพี่น้อง กำลังเตรียมงานอยู่ด้านใน เดี๋ยวไปเบิ่งด้านครัวพี่น้องคนแห้งกระหลาย ลมแห้งแห้งพี่น้อง หลังจากที่เงียบมาสองมื้อ อากาศร้อนพอมื้อนี้พัดลมแห้ง ขนาดว่าแค่มือเตรียมงาน แขกคนก็มาประมาณสาวกว่าหรือสามสิบพี่น้อง อันนี้จะทีมบรรดาเจ้ อาเซินเซินเซินกิน มันหล่นเถียง อย่างยายลีจมอย่างเหรอ
อ๋อมันเพชรพี่น้อง
เอาเพชร
สบายดีพี่น้องตำหุ่งกับเพชร มามากินข้าวพี่น้อง
เสิร์ฟเมนูตำหุ่ง คือกินตำหุ่งแต่เช้าแต่เซียวแต่เหรอ
เดี๋ยวได้ตำบักพริก
ปาเจแหล่โคกเดี๋ยวก็เอาออกแน่
สบายดีพี่น้อง
ตั้งค่าเทเลอร์อยู่
แม่ตะโคกกับย่างอันหมูพี่น้องประเด็นนี้ตะกะตัง
เบิ่งแน่เทียงนากับสุดฝั่งนี่ฮอด ครัวกึก โพดโพอยู่ในครัวผมก็มี
อยู่ในครัว
รู้สึกว่าทีมแม่ครัวสิหลายกว่าทีมด้านในด้านในเด้ ทีมด้านในเป็นทีมผู้เฒ่าพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็พากันกิน อ่ะกินกินคันบ่อิ่มก็ทานรอบบ่ายเด้อ มีเมนูรอบบ่ายอยู่
บ่มีสิอย่างยังอีกเนาะ
เลี้ยงน้ำเปล่าเนาะ
เพชรแบบนี้ยังมาเรียกน้ำเปล่าเนาะ
บ่สิพัดเส้น ซื้อเส้นมาแล้ว
อยากเมนูสองน้องปุ้ย
พัดเส้นมี พี่น้องจ๋าบรรยากาศกินข้าว
เออเพ่เพ่เพ่จับมาหุ้ง เออมาเตียงอ่ะ
มาเด้อมาเด้อไผบ่ทันได้กินมาเด้อ
เจ้เอ้ยเอ้ยเอาผู้บ่าวนะ
นะเอิ้นเอาแน่ผู้บ่าวนะ
ผู้บ่าวก็ย่าน
สาว
เบิ่งนะพี่น้อง อันนี้แขกมือเตรียมงาน
ยังไงด่านี่พ่อ
โอ้ยเจแหล่ได้ยังกินนี่เหร
ตาน้อย
ไอ้จำมังหงแล้วไก่ย่างหมูพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
อย่างหมู
เด้อ
ตำมักหุ่ง
นี่
มีสำนั่นแหละ
เมนู มีซ้ำนี่แหละ
เมื่อคืนนี่ก็เห็นว่าอัน ต้มไก่เห็นบ่สองโต
ต้มไก่สามโตผู้ค่
แม่ สามโต
สาม
ะ
ค่ะ
โต
ก็เลยกินบดปลาซะอันหมูมือกล้องว่าอยากต้มไก่
บอกออกมานี่คือบ่เมนูต้มเป็ดเหรอ หรือว่ารอบแรงบ่
มันอยากลกคนพี่น้อง
รอบแรงก่อน
มันกินยากพี่น้องว่าพื้นเป็ดก็ดีเนาะ
แต่มันง่าย
กว่าจะได้กินใช้เวลาหลายชั่วโมงถ้าหลายโตแห้งนัก
ครอบครัวมาแล้วแล้วสบาย
มื้อแลงค่อยกิน กินตำบักหุ่งไปเดี๋ยวรอบบ่ายก็สิเมนูผัดเส้นว่า
รอบแรง
เห็นว่าชมไล่ก็โพดโพดได้จะชม
ผู้ใดเป็นคนตำเหรอ
มานี่
คนมันต่ำนั้นเมื่อวังหัดนั่น
เขาเราบ้านในชะชมได้ไง
เอา
อืมนำมาจะชมไปค่ะ
ลมแห้งเนาะมื้อนี้แปลกทั้งลมทั้งหนาว
เมื่อวานนี่เป็นฮ้อนฮ้อน
วันประเดะ
ฮ้อนสองมื้อ
มันบ่ยากตู้นะขยายมันดังนะ เออ สั่งปุ๊บเปิดปั๊บเลยนะฮะน่ะ
แม่นติ
เออ
ก็เดี๋ยวอยากให้ตู้ดังก็ต้องมีแนวอันอ้อยก่อน จะขวดสองขวด
ต้องมีน้ำรอลื่นบ่
บ่ยากเด้ผู้แน่รอลื่นจ้ะ
เห็นหลอกแต่เมื่อคืนบ่เป็นบ่เจ้แหละ
ฮะ
หืม
แม่น
คนเยอะแล้วอยู่หมอข้าวต้มค่ะ
เมนูบ้านเฮาพี่น้อง
บ่ท่านได้ไปเบิ่งหมอข้าวต้มเรา
กินได้ตลอด
จ้า
ตำมักหุ่ง
บุญไม่ให้กินข้าวแล้ว
ตรงนี้นะผ้าขาวสามผ้า
โอ้ยเผ็ดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีหยังผมไม่แง่ก้นกู
เด็กๆไปโรงเรียนพี่น้องจ๋ากะสิมื้อนี้บ่ได้เข้ารอบรอบบ่ายเพอเป็นวันศุกร์ สิมากินข้าวพี่
แบ่งเขาเนี่ยแต่มา
แม่มันตายทั้งกินทั้งอยู่
อันนี้คือมีแต่บ้านเจ้าของพี่น้องบ่มีอันไทยอื่นบ้านไกลดอกเนาะ
เผ็ดเอาเอาลูกอ่ะอ่ะหนีไปนี่
มีแต่แถวเขตใกล้ๆ
หนีไปนี่
เอาแบบตำบ่ใช่คือมัน วันที่โทรบอกดอกขอลูกมาให้ดอกเมื่อไรจะไปเอา
ถ้าผู้ใหญ่
กินน้ำมันเย็ดไปน้ำมันเนาะ
ผู้ใหญ่บอกกินมันก็บอกกินได้หนิ
ตามเห็ด
เออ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 
ลิ้นบาดเลยค่ะ
เดี๋ยวบางพี่เด้อลูกข้ามข้างนะพี่ข้างเลยข้างพี่
แก
เดี๋ยวบางกล้องที่อยู่คันใดกล้อง
แกก็เอาแกเอา
เห็นอยู่บอก
เอาแลพายไปรับเด็กน้อย
บ่มี
สิสิบเอ็ดโมงอะไร
แล้วแน่หัวหน้าคะ
มาจอกมาถึงเช้าอยู่ก่อน จอก ทอดหัวหนาอีกเลย
หัวหน้าไปเอาลูกไหมค่ะ มาบ่ได้มาบ่
มื้อนี้ก็บ่ค่อยอ่า มีหยังให้เฮ็ดมากมายดอกพี่น้องก็สิมีแต่แค่เตรียมเล็กๆน้อยๆห่อข้าวต้มขนมเนาะ เพราะว่าถ้วยชามก็ล้างแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ
มื้ออื่นก็สิเป็น เฮ็ดแต่เช้า มื้ออื่นก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่อาหารการกินก็เห็นว่าเขาเจ้าเตรียมพร้อมแล้ว
เอาขึ้นรถขอขึ้นนะ
เนาะก็สิมี
ขึ้นรถขึ้นรถ
หลายอย่างอยู่เพิ่นว่า
ขอขึ้นนะ
มีแต่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าทางนั้นกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ปัจจุบันหมดแล้วมา โอ้ขอก็บ่ได้เอามาให้
ข้าวพอกินบ่
เอาลงมาพี่
เดี๋ยวติบข้าวเขาเจ้าเอามาแล้ว
เอามาพี่เอ้ย บ่ เออให้ก็ต้อง ท่านแบบครับ
มายังมาบี
พี่ไม่หอมนะ
เอาไปใช้เบิร์ด
เดี๋ยวเขาเจ้ากินข้าวเอ่อข้าวนี่แล้วก็บ่แม่นสิผัดเส้นต่อพี่น้องเอาไว้กินรอบบ่ายเนาะรู้สึกว่าเขาเจ้าสิกินข้าวแต่เช้ามื้อนี้กินตั้งแต่สิบโมงกว่ายังบ่ทันได้ฮอดอันเพลฮอดเที่ยงซ้ำผู้เขาเจ้าบ่ได้กินข้าวเช้ามาก็มีว่าซั่น
เฮ็ดตัวนี้นะ
มีตำบักหุ่งบ่บ่มีข้าวปุ้นยุบเนาะ
บ้าน
มีมีคนอันไปปักซองอยู่มื้อเช้านี่
เนื้อเขาไปมาไปมาเขาไป
เออไปเมื่อกี้เห็นบ่อำมาลาไป
ไปประเทศเขาน่ะเรื่องเจ๊เจ๊ก็เจ๊
อืมตอนนี้เจอำมาลาเพิ่นไปซื้อของโมซื้อหยังแหน่ไปกับเจพอลล่าไปซื้อของในเมืองเพิ่นว่ายังเหลือแต่เจซีเจเจี๊ยบอืม
แกงน้ำมันวันทุกคนแกงนะซ่อมหมอบักใหญ่เบิดเสยไปเชิญบ่มา
แกงน้ำใบช้องถั่วหมู่บ้านนี่นะแป๊บนะมายืนข้อหาอีก
มันบ่ได้กินแต่เฮิงอะไรมันเลยแซ่บ
มันมีคนหานั่นสวยนึงแกงจะมึงหัวเซ่
อย่างเจ๊กินก็คือบ่เอิ้นผู้บ่าวกิน
เออนั่นเออผู้บ้านสำน้อยผู้บ้านสำน้อยไปนั่นน่ะเขาเอิ้นตัวเองแล้วแม่เท้าประจันว้ายร้านตัวเอง
เอา
ผู้เฒ่าเก้ากูบ่นะ บ่แม่นอัน
เอา
เอาบ่แม่นบ่
นี้อันนี้เออ
เอามากินข้าวไหมครับ
นี่นี่ร้านนี่ชดแหละพอเฒ่าเขาก็อ้ายชุ่มนี่คัก
เออ
เอาเจ๊เขาเอิ้นแม่เฒ่าก็ถูกแล้ววะเอาหรือว่าคิดว่าเจ้าของบ่ทันเฒ่าบ่
แน่
บ่แม่นว่า
บ่ น้อยก็เฒ่าได้คันว่าเบิ่นคอผู้ลูกผู้ใหญ่แม่นบ่อ่ะ
มาเอามากินข้าวน้ำจนไว้
บ้านบ้านเฮาอันเขาจะ
กินข้าวข้ามกับอีม
อ่า
อันนี้ซักเนาะเขาบ่ได้ถืออันอันอายุเด้
แม่นจ้ะว่า
อืม
เอ้ยลูก
อายุยังน้อยอยู่นะคะบ่ทันได้เฒ่าเด้อ
แม่นบ่
ฝากฝากธนาคารไว้บ่คะอายุ
<laughs>
เอ้ยลายกะญาติแต่ฉันบ่ยอมเฒ่า
แม่น
ลายกะญาติแต่ฉันบ่ยอมเฒ่า
อีกสามปีในกระหารเครื่องแล้วนะ
เครื่องกะยาฉันก็เอาแค่
มันเคิงหรือมันคอนคอมันคอนแล้วนะ
ยังลมหายใจอยู่แม่นบ่
นางไม่ยอมแก่ค่ะ
ไม่ยอมแก่นะคะ
มันอยู่ที่ใจแม่นบ่
ยังลมหายใจ
ในจิตในใจเนี่ยยังสิบสี่สิบห้าอยู่จะเท่าไรก็ได้
อืม
สิบสี่อีกครั้งก็นะ
เออ ในใจน่ะเนาะได้กับสิบสี่สิบ
พอเห็นไอ้ผู้บ่าวสักน้อยแล้ว
เปลี่ยน
อิ่มแล้วบ่ทันได้กินข้าวซ้ำเพ่
เห็นผู้บ่าวตัวน้อยน่ะดีใจดงดงมันว่าร้านตัวเองโอ้ย
อ่า เอา
แค่
หลานเจ้าของก็กินโลด
บ่ได้เฮ้ย แม่มาลานะคะเรียกไปกินตอนแก่
<laughs> นางกวดเรียบบ่
นางเรียกไปกินตอนแก่นางว่า
ไปกินกันข้าวนะ
แต่บ้านนางบ้านนางไปบ่ได้นางว่า
ระบุแล้วตกตก โอ๊ยขอกระตก
แม่
แม่ดอก
กูเลยจับมาหุ้งก็มาแซ่บแท้
เจ๊เจ๊คือบ่สั่งอำมาลานเอาข้าวปุ้นมาจักสี่ห้าโลเอาไว้กินกับตับมะฮุ่งมื้อแลงนะ เพราะว่าถ้ามีข้าวเอ่อข้าวปุ้นน่ะมันแซ่บแล้วกินกับตับมะฮุ่งอะยุบเนาะ
เราส่งไปในกลุ่มนะเฮ้ย
เพื่อไว้เลยสิบโล
อืมเนาะเพื่อมื้ออื่น
ขับพูดนะจะสิบโลนะ
ถ้ากินกับข้าวบ่ค่อยปานใดดอกตำบักหุ่ง
แม่กินก็จับมงจับมงกินกันมันเนาะ
เอาแปลกเนาะมื้อนี้ ลมแฮงแฮง อากาศเย็นอีกแล้วหลังจากที่เงียบสองมื้อ
มาแล้วก็ลบ ได้ไป
แต่ทางพุ่นก็มีการอ่าเตรียม ต้มข้าวต้มอยู่
ไอ้บุญต้มข้าวต้มค่ะพี่ปูน
มันลายแน่เจ้า จำนี่ละ ลายกันแน่
นายสิเปิดอะไรเฮ้ยต้มต้มครับ
พลาดค่ะอะไร ของพลาดบะมิ้งก็ได้
ทางในกลุ่ม
พูดแล้วนะ ว่าจะลอยเลยนะ ทานบะมิ้งก็ได้ อืมไม่เอาเสื้อผ้า
ข้าวต้มก็สุกหม้อหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวต้มมัด
น้ำแข็งแบบ
บ่ได้เฮ็ดอ่าขนมบ่ยายลี
ฮะ
บ่มีขนมบ่
บ่บ่ได้ห่อ
ห่อแต่ข้าวต้มเพิ่นว่า
เออกับสิเฮ็ดหวานแค่นั้นแหละ
โทรไปได้สะอ่อน
แล้วก็สิเฮ็ดหวานหลายอย่างอยู่พี่น้องจ๋า
มันหลายอย่างแล้วฮะบ่เฮ็ดขนม
เขามาส่งหยังนะน้ำแข็ง
ก็ว่าเขาไปเอามาแต่ซองสอบ
จักแล้ว ทางนี้ยังบ่ได้พากันย่าอยู่ ฮะ สิเตรียมเมนูใหม่นี่ทากินรอบใหม่อีก
ครั้งนี้นะคือว่าจะกินโต้เนื่องโต้ฮอนเมนูใหม่เลยว่ะ
ปาโถ อันเบิ่งเจ้าของแน่
ยิงเช้าคือจะวันน้อยๆเลยได้
กินจนพิงเสาไว้เห็นบ่
กินจนพี่เขาไว้
ของ ของให้เขาไปพัดเดี๋ยวว่า
เช้านี่บุกล้าย่างกายเวทไง
เป้าแล้วหมอนั่นก็ไปเป้ามาแล้ว อันไปไปยก
พี่น้องจ๋ามาวันนี้บ่มีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องติดตามตอนต่อไปเพราะว่าบ่มีสิไปรับเด็กๆมาแต่โรงเรียนมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่ เด็กๆเลิกสิบเอ็ดโมงไปแล้วสบายดี
อันและอัน